สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยกาชาดนะครับฮานอยกาชาดของวันที่ 20 เมษายน 2568 นะฮานอยกาชาดก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะครับออกทุกๆวันนะครับเวลา 4 โมงเย็นนะวันนี้วันอาทิตย์นะครับสีแดงสีแดงนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกๆท่านนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะจดเลยนะครับ9กับ0นะเด่นนะ9กับ0นะ9 0 2 3 4 5 6นะครับเมื่อวานนี้รู้สึกว่าหลุดนะ9 2 2 9 9 3 3 9 9 4 4 9 9 5 5 9 9 6 6 9นะครับ ยุง ข้างยุงทำไมชอบ ก็ไม่รู้ จดใส่นะครับ04 05 06 94 95 96น่าเด่นสุดนะแบบนี้นะครับส่วนชอบก็นำไปใช้ ไม่ชอบไม่ชอบก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับ ฮานอยจะลงให้วันละ5คลิปนะ ฮานอยเฉพาะกิจฮานอยพิเศษฮานอยปกติฮานอย VIP เอา4คลิปหรือ5คลิป ฮานอยพิฮานอยเฉพาะกิจฮานอยกาชาดฮานอยพิเศษฮานอยปกติฮานอย VIP 5คลิปนะครับวันละ5คลิปนะ ดูไหวไหม ดูไม่ไหวก็พักนะครับประมาณนี้นะแต่บอกไว้ก่อนนะครับเลขฮานอยเป็นเลขที่มีความเสี่ยงสูงนะให้ระมัดระวังนะ ชอบจริงๆค่อยๆว่ากันนะครับไม่ชอบไม่อะไรก็ไม่มั่นใจก็หยุดพักเลยนะครับเก็บทุนเราไว้นะครับประมาณนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับวันนี้ก็มีตามนี้นะครับสวัสดีครับ